มีโพสต์ของคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะโพสต์ไม่พอใจร้านตัดผม
อืม
ที่ตัดผมลูกชายไว้ผมจุก
ครับ
ความเชื่อโบราณเขาบอกว่าเด็กที่ดื้อที่ซนหรือว่าป่วยไข้
อ๋อ คือวนเป็นวงใหญ่เลยใช่ไหมครับ
กระเสาะกระแสะเนี่ยถ้าไว้จุกแล้วจะแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กเลี้ยงง่าย
ไม่ใช่เด็กหน่อยเนาะจะได้แบบ
อืม
ปกติไปตัดผมก็นั่งเฉยอยู่แล้วไม่เคยยุกยิก
แต่ ร้านตัดผมนี้มาตัดหัวลูกแม่เนี่ยคุณผู้ชมแหว่งไปจุกนึงเห็นไหม
เพราะว่า คนของมันเองเห็นไหมเนี่ยโล ก็มีตั้งใจ
โอ
จากที่เขาไว้
เกิด
้
กลมๆอ่ะคุณ
อาๆๆๆ
เราก็ไม่มั่นใจก็สอนด้วยด้วยหนีว่าเก็บมาไม่หมด
แม่เลยรู้สึกไม่สบายใจและตัวน้องก็รู้สึกไม่สบายใจ
ทำไง
อา
เพราะถ้าการจะตัดจุกออก
มันนักทางเนี่ยมันต้องทำพิธี
เขาต้องมีพิธีกรรม
นี่เขาเคยแต่นี่
ใช่ครับ
โดยคนตัดต้องเป็นพระสงฆ์เท่านั้นและต้องดูฤกษ์ดูยามแล้ว
กับจุกมี ครูบาอาจารย์ที่กัน หูมันหลอน
อืม
น้องเนี่ยเขาตั้งใจว่า
ผมมันเดี่ยวมัน
จะโกนจุกออกตอนอายุ 12 ขวบค่ะ
นี่ก็ลอยหาย
ครับ
ตามความเชื่อของครอบครัวนี่ค่ะคุณแม่วันวิสาแก้วอำนาจอายุ
ไปแล้วเนี่ย
37 ปีเป็นชาวบ้านนาตาหินอยู่ที่ตำบล
ปกติมันจะวนมาแบบนี้เลย
อ๋อ
หนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
คือวนเป็นวงใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เด็กหน่อยเนาะจะได้แบบ
นี่คือเด็กชายวีรภาพเกรรำค่ะ 10 ขวบ
ปกติไปตัดผมก็นั่งเฉยอยู่แล้วไม่เคยยุกยิก
ลูกชายคุณแม่โพสต์เลยแล้วก็ตำหนิร้านตัดผมแห่งหนึ่ง
เพราะว่า คนของมันเองเห็นไหมเนี่ยโรย เขามีตั้งแต่เกิดค่ะ
ตัดแหว่งแบบนี้
เราก็ไม่มั่นใจก็สอนด้วยด้วยหนีว่าเก็บมาไม่หมดนี่
แม่บอกไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะมาทำแบบนี้
ทำไง
แม่บอกว่าสาเหตุที่ตัวเองไปโพสต์ Facebook แบบนี้เพราะต้องการให้รู้ว่า
มันนักทางเนี่ยมันต้องทำพิธี นี่เขาเคยแต่นี่กับจุกมี
ร้านตัดผมที่ไปตัดนั้น
ครูบาอาจารย์ที่กันเนี่ย
ช่างตัดผม ตัดแหว่งไปครึ่งหนึ่ง 1จุก
คิดหูมันหล่อเลยนะสตาร์ท ผมมันจะออกมา
ลูกชายเขาไว้มาตั้งแต่เล็กๆ2จุกแบบนี้ไปตัดแบบนี้ผมมันเสีย
อันนี้ก็ลอยหายไปแล้วเนี่ย
เลยทำให้จุกมันไม่เท่ากัน ก็เลยโพสต์ตำหนิลงผ่านโซเชียลเพราะครอบครัวเขามีความ
ปกติมันจะวนมาแบบนี้เลย
อ๋อคือวนเป็น
เชื่อไงคะคุณผู้ชม
อืม
วงใหญ่เลยใช่ไหมครับ
นี่แหละคุณแม่บอกตั้งใจยังไม่ทันถึงครบ
ไม่ใช่เด็กหน่อยเนาะจะได้แบบ
12 ปีเลย
ปกติไปตัดผมก็นั่งเฉยอยู่แล้วไม่เคยยุกยิก
จากนี้ก็ไม่รู้ทำยังไงก็ยังอยู่อย่างไม่สบายใจ
เพราะว่า
แต่ก็ไม่เป็นไรแม่บอกว่า
คนของมันเองเห็นไหมเนี่ยโลมาน่ะถ้ามันไม่หลักตรงนี้เก็บมาแล้วเนาะ
โพสต์เอาไว้เพื่อตำหนิช่าง
มันหลักให้ลงจากเด็ก
ครับ
แต่เดี๋ยวรอให้มันยาวคุณแม่ก็จะมัดจุกให้น้องเหมือนเดิมนะคะ
มันได้ยาวสวยเลยนี่
อืม
ของโคโจ